สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านและเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีพัสดุมาจากต่างประเทศนะครับ นี่มาจากยุโรปนะฮะ นี่เป็นแมกกาซีน ของ HATSAN นะครับ HATSAN AT44 กับ BT65 นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับสั่ง pre-order เข้ามานะครับ มาดูพร้อมกันเลยครับ ของเพิ่งมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานไปธุระมา กลับมืดนะครับจะมารีวิวตอนเช้านะครับ นี่เป็น ของเบอร์3นะครับ.25นะครับ เป็นเบอร์3ใช้กับ AT44 แล้วก็ BT65 นะฮะนี่ ครับ ใช้ร่วมกันได้ครับ ใช้ได้กับหลายรุ่นนะครับตัวนี้ กาลิอูด บูบอสนะครับ โทปี้นะครับแอร์แม็กโนวา ของ HATSAN นะครับ แม็กของลูกค้าหายนะครับก็เลย ต้องสั่ง pre-order นะครับในไทยไม่ค่อยมีขายนะครับของแท้ สั่งของแท้เข้ามานะครับ เบอร์3ใหญ่ดี ท่านใด สนใจก็ อยากได้อะไรก็ติดต่อมานะครับเราจะหาให้ก่อนนะครับแล้วเราหาได้แล้วก็จะสั่งให้นะครับ ถ้ามีเว็บไซต์ส่งแนบมาก็ดีนะครับมันจะได้ว่องไวนะครับไวต่อการค้นหานะครับ อันนี้ลูกค้าก็ส่งเว็บมาให้เราก็สั่งให้นะครับ หน้าหลัง ของแท้ครับ ใช้ทนใช้นานของแท้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าครับท่านใดอยากได้อะไรก็ทักมานะครับ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า สั่งได้หมดนะครับ แว่นตา อุปกรณ์อย่างอื่นก็ส่งมาดูกันนะครับว่าอันไหนเราสั่งได้แล้วก็มันส่งมาได้ก็จะสั่งให้นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ ตอนนี้อเมริกาเข้มงวดนะครับส่งยากนะครับตอนนี้ อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเราก็จะไม่ส่งให้ครับเดี๋ยวลูกค้าจะเสียเงินฟรีนะครับ ของโดนยึดโดนอะไรเรา ไม่สามารถขอเงินคืนได้นะครับถ้าของโดนยึดนะครับ ร้านค้าก็ถือว่าเขาส่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอยู่ที่ขั้นตอนในการส่ง มาที่เราไม่ผ่านเองนะครับ อันไหนส่งมาก่อนนะครับพิจารณาก่อนนะเดี๋ยวถ้า อันไหน มันส่งได้ไม่มีปัญหาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้นะครับ วันนี้ก็วันที่5นะครับวันที่25ครับเดือนถูกแล้ววันที่5เดือนพฤศจิกายนนะครับ2564นะครับท่านใดอยากได้แล้วก็ ทักทายกันมานะครับเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ครับท้ายคลิปนะครับที่รายละเอียดนะครับ คลิกดูได้ครับที่รายละเอียดนะฮะรายละเอียด ขอบคุณครับสวัสดีครับ